รถเข้าใหม่สี่ประตูตัวยกสูงค่ะใครที่กำลังตามหาคันนี้นะคะวันนี้ต้องรีบมาให้ไวเลยได้เป็นสีดำทรงหล่อๆแบบนี้นะคะหน้ามาแบบเท่ๆเลยจ้ะทุกคนกระจังหน้าโครเมียมค่ะตาไฟใสๆสวยๆคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะเดี๋ยวเน่ๆนะคะจะพาเดินดูรอบคันแต่ก่อนอื่นค่ะวันนี้เราจะพาดูที่ห้องเครื่องก่อนเพราะรถมาสภาพแบบว่ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะมาแบบเดิมๆเรามาดูห้องเครื่องกันว่าคันนี้ห้องเครื่องจะสวยหรือเปล่ามาเลยค่ะ ฮึบ คันนี้จะเอามือค้ำก็ไกลอยู่เพราะว่าอุ้ยเพราะว่ารีโวนะคะค่อนข้างที่จะหนักนะคะอ่ะ นี่เลยจ้ะห้องเครื่องเดิมๆของเขาอันนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดฝุ่นคือยังเป็นฝุ่นดูเห็นปะนี่ร่องรอยการใช้งานนะคะคันนี้ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าอะไรคะรอยอาร์คค่ะยังอยู่ครบนะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะรอยมาร์กยังอยู่แผ่นเพจนะคะแผ่นเพจสติกเกอร์มอกอยู่ครบค่ะฝากระโปรงนะคะรอยมาร์กยังอยู่ครบคันนี้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกรองอากาศให้ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้นะคะรวมถึงแบตเตอรี่พวกนี้เนเน่ดูแลให้ทั้งหมดนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน นี่ พาเดินดูรอบคันนิดนึงสำหรับตัวยกสูงคันนี้มันเป็นยังไงดูทุกคน เข้าใหม่จริงๆยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดจริงๆนะคะแม็กนะอลอยเดิมจาก toyota นะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนทั้งสี่เส้นใครไม่ชอบแม็กอลอยเดิมนะ อยากได้เป็นแม็กแต่งบอกได้เดี๋ยวใส่ให้นะแม็กอยากได้เป็นแม็กแต่งบอกได้นะคะจัดให้ได้หมดแล้วแต่ลูกค้าเลย up to you มา สีรอบคันสวยๆนะคะกระจกมองข้างสวยๆเลยนะ นี่ด้านข้างนะคะตัวยกสูงแบบนี้นะคะเป็นยังไงบันไดด้านข้างมีมาให้ให้เราขึ้นได้ง่ายๆนะคะให้เราขึ้นได้ง่ายๆเนาะนี่นะสีสวยมากๆนะคะฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวเนเน่ติดให้ใหม่รอบคันนะคะฟิล์มติดให้ใหม่รอบคันไปเลยเบาะนะคะเบาะผ้าสีสวยๆเลยสีน้ำตาลแบบนี้ออกจะแบบเหมือนเขียวขี้ม้าด้วยนะจ๊ะใครที่ชื่นชอบเนี่ยจับจองให้ไว อ่ะด้านหลังเป็นยังไงเฮ้ยสีเบาะคันนี้สวยทุกคนสีเบาะคันนี้สวยนะจ๊ะใครที่ชื่นชอบเนี่ยมาให้ไวนะจ๊ะตรงกลางสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะฟิล์มย้ำอีกรอบว่าจองวันนี้ร้อยเดียวติดให้ใหม่ไปเลยนะคะรอบคัน ด้านหลังค่ะ นี่ ตัวยกสูงแบบนี้กันชนหลังมีมาให้ที่จับที่เปิดนะคะเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะคันนี้เจ้าของเดิมนะติดกล้องมองหลังมาให้นะคะเดี๋ยวเน่เช็คให้ด้วยว่ายังใช้งานได้ปกติไหมถ้าใช้ได้เอาไปเลยนะคะสำหรับคันนี้และเดี๋ยวแถมกล้องหน้าไปให้ด้วยนะคะย้ำว่าวันนี้เปิดโปรจองแค่ร้อยเดียวเท่านั้นหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นได้เป็นเจ้าของ Toyota PRERUNNER ตัวยกสูงคันนี้ไปเลยนะคะคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอยากได้รีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะสี่ประตูมาไวไปไวเพราะฉะนั้นใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะเพราะวันนี้จองแค่ร้อยเดียวเท่านั้นวันรับรถแถมทองแถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ